ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮะ จะเป็นยังไงถ้าเราจะต้องไปซ่อนแอบแต่เราจะกลายไปเป็นสัตว์อะแถมเราเลือกสัตว์เองไม่ได้ด้วยต้องวัดดวงเราอาจจะกลายเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยอย่างมดปลวกก็ได้นะฮะหรือถ้าดวงซอวยอซวยหน่อยก็จะกลายเป็นสัตว์ตัวบิ๊กบึ้มอย่างกับช้างหรือฮิปโปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะซ่อนได้แนบเนียนแค่ไหนไปดูกันดีกว่าว่าหมากับลูกพี่จะดวงดีได้เป็นสัตว์อะไรกันและเราจะเอาชีวิตรอดซ่อนได้ไหม Let's go เฮ้ยพี่ล็อก
เออเฮ้ยใจหมวกซาฟารีด้วยเกมนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ยฮะหมาง้อ
เราจะมาซ่อนแอบสัตว์กันมันจะสุ่มด้วยนะคะว่าเราจะเป็นสัตว์อะไร
เออแล้วถ้าเราได้สัตว์ตัวใหญ่อย่างเช่นช้างม้าวัวควายเงี้ย
ก็มุดตุ่มมุดโอ่งไว้แล้วกันพี่
เออเฮ้ยอะไรอะ
ขอสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยได้เปล่า
แบบนี้นะครับคนที่ได้เป็น <laughs> หมาโง่จะเป็นจิงกาโจ้ว่ะ
มาเป็นกระต่ายน้อยน่ารักนี่เลยอุ้ยนั่นเนียนไปจำนวนหมา
มันจะมันจะหลบยังไงครับคุณผู้ชมช่วยผมด้วย <laughs> เอาหัวมุดเข้าไปในตู้ตู้ไฟ
หมาเป็นกระต่ายน้อยที่เนียนกิ๊บพูดเลย
คนหายไปฝั่งนู้นแล้ว หุ้ยแคนการู
มาเห็นพี่เราก็เป็นเป็นจิงโจ้ตาโปน
<laughs> ดง อ๋อแต่ตัวนี้มันกระโดดสูงแคนการูกระโดดสูง
พี่เราอย่ามาอยู่แถวนี้เนียนก็ไม่เนียนดูดิหางแพมบอกว่าอุ้ยเพื่อนเป็นงูน่ากลัวเหมือนกิ้งกือ
อ๋อแต่เกมนี้นะครับข้อดีคือถ้าหาเจอแล้วเราจะไม่ได้กลายไปเป็นคนเอ่อไปเป็นคนหาเหมือนเกมอื่นนะครับ
คนหามีคนเดียวเหมือนเดิมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเขายิงโดนวัตถุ
เฮ้ย เฮ้ยยิงยิงโดนไอ้นี่ได้ด้วยเหรออย่ามาตรงนี้ <laughs> อุ้ยแต่แคนการูข้อดีของมันก็คือการที่เราวิ่งเร็วมากเจ๊เจ๊จะมา <laughs> ผมจุกเจ๊อยู่ <laughs> เล่นหนังแข่งกับเจ๊อยู่เจ๊อย่าเจ๊อย่าเจ๊ไปฝั่งนู้นเลยเจ๊
หมายังอยู่โอ้โหจิงโจ้พี่ล็อกตัวใหญ่เป็นจำนวนหมา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนไปแล้วหนึ่งนัดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บปวดขึ้นมาทันทีโอ้ใครใช่ไหมโอ้เจ็บเจ็บอย่าอย่าอย่าเจ๊อย่า
มีเข็มยาสลบปักตูดพี่ล็อกด้วย
นี่ ผมเนียน
โอ๊ยแล้วมันมาโดนฮัสกี้แล้วเนี่ย
แน่เวลาผมพริ้วผมพริ้วไหว นี่ปราณจิงโจ้ อืมปราณจิงโจ้กระโดดยงโยยงหยกอ่ะแอบตรงนี้
แล้วทำไมหวยมาออกที่ฮัสกี้มาอยู่ของหมาดีๆโดนยิงเลย
อีกแค่ยี่สิบวิมังโง่อีกแค่ยี่สิบวิ
พี่ล็อกหมารู้แล้ว
รู้ว่า
ยิ่งสัตว์ตัวเล็กมันโดนนัดเดียวจอดเลยพี่เหรอ
โอ้แบบนี้นี่เองยิ่งตัวใหญ่เราจะยิ่งมีความอดทนต่อยาสลบได้หลายเข็มใช่ไหม
เมื่อกี้หมาโดนเข็มเดียวเดี้ยงเลยเบ้เหรอ
อ้าวแกแกอุ๊ฟแล้วเหรอ
อุ๊บพอพี่ล็อกก็พาเจ๊เข้ามาชนหมา
เจ
นี่ไง
๊
อุ้ยนี่ไงเลือกแมปได้อุ้ยไปรีสอร์ทไปรีสอร์ทดีกว่าทุกคนไปเล่นน้ำกัน
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ระบบใช้ได้บอกเลยว่าคนหาเหนื่อยหน่อยนะครับส่วนคนซ่อนก็จะมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นสัตว์ช้างม้าวัวควายตัวเล็กๆก็จะไวซ่อนง่ายแต่ว่าจะไม่อึด
เราได้ไปแคมป์เฉยเลยขอสัตว์เล็กสัตว์น้อยได้ไหมไม่เอาตัวใหญ่ๆโนหมาเป็ น
งานงอกได้เป็นกวาง
นี่เนี่ยไอเป็ด เป็ด ตุยไปซะเป็ดมาเห็นนะตัวอะไรอ่ะ
ไอ้หมาไอ้แมวอ้อม วายวายวาย
นี่เลย
หมาโง่แกไม่บอกสักคำเลยนะว่าแกเป็นน่ะ
มาบอกแล้วพี่ล็อกไม่แหกหูฟังโอ้โหช้างตัวเล็กนิดเดียวเองใครจะไปเห็นจริงไหมทุกคนมาสงสารเขาเหมือนกันนะพี่เหรอ
สงสารที่แปลว่า
ที่ว่าไล่ยิงช้างยับเลยนี่เนี่ยมีตัวอะไรหลบอยู่หลังรถนอ
ไม่มีไม่มีไม่มีตัวอะไรไม่โอ๊ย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 โดนเข้าไปหนึ่งดอกที่ที่ตูดซ้าย โอ๊ย
แป๊บเข้าไป
มาโง่ถ้าแกพูดดีๆกับฉันแล้วก็ฉันจะเปิดเผย <laughs> ตำแหน่งทั้งหมดของเพื่อน
พี่ลองใบหน่อยว่าเหลือกี่ตัว
โอ้ยตอนนี้เหลือแค่หนึ่งตัวบอกเลยว่าเป็นนกที่อยู่บนต้นไม้ husky <laughs> มันแอบบนต้นไม้มันเนียนมาก
อยู่ไหนจ้ามันเหลืออีกแค่สามสิบเอ็ดวิเองปะโถ
อยู่บนรถไฟฟ้าแกเห็นป่ะต้นไม้บนรถไฟฟ้า
อ๋อ มาเห็นแล้วไอ้ฟามิงโก้ มาเห็นไอ้ฟามิงโก้แล้วมันจะขึ้นยังไงอ่ะมันอยู่ข้างบน
นั่นแหละคำตอบก็คือนั่นแหละ เฮ้ย <laughs> ยิงตัวอุ้ยนกไฟมิโก้เป็นได้ด้วย
โอ้ยอีกนิดเดียวเอง
<laughs> ก็แกชนะไงถูกแล้วแก
เอาถูกแล้ว
เออ
เอาหมาเมาขี้มาคิดว่าหมาแพ้ว้าวมงกุฎสีทอง
เมาตดเมาขี้อะไรนักหนาเนี่ยฮะ
พี่ลองพี่ลองดูบนหัวหมาได้
ไม่อยากดูอุ้ยเราสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะเป็นตัวอะไรต่อไปนี่เลยเป็นแอน <laughs> เลือกมด
เรื่องนั้นได้ด้วยเหรอเสียตังค์หรือเปล่า
ฉันใช้ตั๋วฟรีว่ะขอโทษที
ทุกคนเรามาแบบนี้อีกแล้วไม่เบื่อเหรอ โอ้โหเจ่ริญหมาเป็นปลาตะแพทตะแพท
นี
จะเอาอะไรมารอดแค่เดินยังไม่ได้เลยเบ้แล้ว
ฉันเป็นนี่ดูเลยบอกเลยว่า เฮ้ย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 
หมาเป็นปลาสู้ชีวิต ถึงถึงหมาจะเป็นเปลวถึงหมาจะเป็นปลา
ปลาบกอ่ะ
แต่มันจะสู้ชีวิตทุกเบล
<laughs>
อุ้ยไปชิงช้าดีกว่าพี่เหรอ
เพื่อจะไม่เอาด่านอื่นกันบ้างเลยล่ะ
นี่ไงมันไม่มีแบบนั้นแล้วโอ้ยเขาจะไปแคมปิ้งกันอีกแล้วไม่เอาไปลงมาเลยเดี๋ยวนี้เร็ว
ไม่เอา
เขาเป็นอะไรกับแบบนี้เขาจะขึ้นต้นไม้กันเรื่องไงเหรอ
เป็นพวกไม่ชอบความเปลี่ยนแปลง
มาเป็นกระต่ายน้อยอีกแล้ว
อะไรนักหนาวะเนี่ยเป็นกวางทั้งวันทั้งคืน
ตอนนี้มาอยู่บนต้นไม้
กวางปีนต้นไม้ได้ไหมกวางปีนต้นไม้กวางปีนต้นไม้
พี่เราก็กำลังไปหาพี่แล้วคือ
เฮ้ย ยิงไม่โดนหรอกเน่เป็นไงล่ะฉันมาหิว
ทุกคนดูพี่เรากำลังสู้ชีวิต
ดิจิตอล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 ดิจิ
หมาเนียนอยู่หมานิ่งไว้เขาไม่รู้หรอกหมาอยู่บนต้นไม้เขารู้แล้วหมาอยู่บนต้นไม้
มีแล้วข้าวหมาง้อ
เออ
<laughs>
ลูกกูบี้มันสปินกับปิดปลาร้าได้ด้วยนะแต่หมาเกลือไปเรียบร้อยแล้ว
ได้อีกแล้วเหรอ
อุ้ยถ้ามีห้าพันซื้อเพนกวินได้อะ
ถ้ามีพันห้าเองอ่ะ
มันมีเก้าร้อยเบล ว้าวคราวนี้เราได้ไปเล่นด่านใหม่แน่นอนไม่มีด่านเดิมๆที่เพื่อนเลือกแล้วพี่หรอ
รีสอร์ทเพลกลาวแล้วก็โซโล
เจ๊ในที่สุดก็ได้ไปรีสอร์ทกับเขาสักทีขอบคุณเพื่อนที่ช่วยโหวตเหรอถ้าหมาเป็นสัตว์ใหญ่ตอนนี้จะทำไง เออ
จระเข้
เออ
เวรกรรม
เป็นสิงโตที่อยู่ผิดที่ผิดทางมากเลยทำไงดี
แล้วจะรอดได้ไงเป็นจระเข้อย่ามาเกิดมาโอ๊ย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 ไปยิงไปยิงไปยิงยีราฟไปยิงยีราฟอย่ายิงเข้อย่ายิงเข้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราเราหนีไปที่อื่นแล้วเขาเพื่อนเราซ่อนไม่ได้เราทำได้แค่เดินหลบไปเรื่อยเราตัวอย่างกับหมีควายเราเป็นสิงโตหน้าเด๋อ
มังโง่เข้น่ารัก เคมีเข็ม
เดี๋ยวพี่ล็อกเอาไปโดนเข็มมาสองเข็มเหรอจ๊ะ
เข็มติดตูดมาด้วยอุ้ยติดติดตูดกับติดหาง
พี่ล็อกอยากฟังเสียงหมาไหม แฮ่ แฮ่
อุ้ยมีคอนเวทีคอนเสิร์ตด้วยป่ะ
ชีวิตแค่โดนทำลาย
โต๊ะตึกตึกโต๊ะ
ในที่สุดมันเข้ามาแล้วเบลว้าวกันเข้าก็มาหาที่โอ๊ยเจ็บ
ตึก
เบลไม่น่าเป็นพี่ตูนเลย
ไอ้เคลงไปน้ำไอ้เคลงน้ำอืมไอ้เคดำน้ำไปแล้วเนี่ยแนบเนียนไปกับบอลนะ
พี่ลองนิ่งไว้หรือพี่ลองคนเดียว
เจ๊
ไปวนแมปเร็วเข้าหาแมปใหม่เล่นอุ้ยหิมะ
อุ้ยหิมะบ้านเกิด husky
ทุกคนมาวนแบบนี้เร็วอยากไปหิมะ
อ๋อดูดิกระเดวกระเดวกระเดวโอ้สภาพนะครับเป็นปลาตีนครับทุกคน
กระต่ายน้อยสู้ชีวิต
ดีแบบก็
เดี๋ยวพี่ล็อกโอ้ยหมาก็เคยเป็นไอตัวนี้มาก่อนรันทดมากพี่ล็อกพูดเลย
ดูสภาพโอ้ยแต่มันก็ตัวเล็กอยู่นะซ่อนง่ายเอาบอกเลย
อุ้ยพี่ล็อกมาขี่เจ็ตสกีกันเปล่า
เข้าบ้านได้ป่าวะ
อุ้ยเขาปาระเบิดได้ด้วยโอ้โหเขายิงบาซูก้าหรืออะไรนั่นน่ะ
เฮ้ยไม่ธรรมดา
ว้าวว้าว
ทุกคนมันก็กำลังจะมันก็กำลังจะ
ว้าว มาไปตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดูน่ากลัว
โอ้ยตอนนี้แมปมันใหญ่ครับบอกเลยว่าคนซ่อนได้เปรียบ
พี่ล็อกงานเข้าเขาเห็นฮัสกี้แน่เลย
<laughs>
ลูกกูพี่มาพาพ่อมาหาวู้ฮู้เบล
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า เฮ้ยแข็งไงฉันบอกเลยว่าฉันแข็ง ผิวผิวไหวเอ๊ะ อีกสี่วิเท่านั้นเองอะ
เอาไป airport กันดีกว่าเราจะเป็นสัตว์ go inter เราจะเป็น Animal Travel Abroad พี่เหรอ
ว่าแต่เมื่อไหร่จะได้เป็นนายพรานบ้างเหรอฉันอยากรู้สึกถึงความตื่นเต้นในการได้ล่า
มาเชื่อมั่นคราวนี้พี่ล็อกได้เป็นแน่นอนมารู้สึกได้ด้วยสัญชาตญาณยาน ว้าวมา มาเป็นมดตัวเล็กตัวน้อยพี่ล็อกอย่าทำฮัสกี้
อืมกระโดดยิงโคตรโหดกระโดดยิงอืม <laughs> อุ้ยพี่แรด <laughs> พี่แรดโดนเข้าไปจะสิบนัดแล้วพี่แรดยังไม่ร่วงอีกอะโอ้โห อ่ะล่วงแล้วล่วงแล้ว
สีเราเดี๋ยวค่อนข้างแนบเนียนกับตรงนี้มาเชื่อมันแล้วทำไมตาโปนขนาดนี้อุ้ยตกกระจายกวางมุดกวางมุดอย่าวิ่งมั่ววิ่งซัวได้เปล่า
สกวางมูดอยู่ไหนกาลาบูชกาลาบูช
กวางมุดอยู่ที่กล่องไม้สี่เหลี่ยมขวามือพี่ล็อกอะพี่ล็อกหยุดอยู่เฉยๆก่อนนั่นน่ะไอ้กวางมุดมาวิ่งมาข้างหลังแล้วหันหลังพี่ล็อกไม่เห็นกวางมุดจริงๆเหรอกำลังหันน่ะมันอยู่ข้างหลังน่ะยิงมั่วไปเลยพี่ล็อก
โอ้โนโอ้โน
พี่ล็อกสามารถยิง object มั่วได้เนอะ
โอ้โนกากมากเหลือสิบวิ
ลูกพี่ยิง object แล้วมันจะหายได้เนอะ
อันนี้แกใช่ไหม
ใช่
ไม่สองวิไอ้กวางบดไอ้กวางบด
ทุกคนพี่ล็อกกาก
เฮ้ยไม่มีใครโหวตแมปเลยหมาง้อไปไหนดีซูไหม
ไปสู่ก็ได้อ๋อด่านนี้น่ะเหรอเคยเล่นแล้วนี่นาเบลเหรอ
อุ๊ยแล้วมันมาเอาตรงนี้ให้ตายเลยครับ
หมอปี้ปอปอปี้ไม่ใช่ แล้วหมาเนี่ยตัวอย่างใหญ่เลยอะ
โอ๊บ ล่วงอย่างไวอะมาตรงนี้ให้ตายเถอะ
พี่ล็อกตัวแย่ไปแล้วเหรอจ๊ะ
จะเหลือเลย
พี่ล็อกดู husky เป็นตัวอะไร Rudolph the Red Nose Reindeer
ว้าวคุณผู้ดูครับ
Have a very shiny nose กระโดด
เขากำลังจะเห็นแล้ว
And if you ever saw we all เจ็บเบ
<laughs>
นั่นแหละค่ะทุกคนเกมนี้สนุกดีนะคะถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆมาทิ้งลิงก์ไว้ในคำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็พี่ล็อกเพื่อมีเงินไปซื้อหมวกใหม่ด้วยเนาะ
หมาโง่เรายังไม่ได้ไปรีสอร์ทเลยตาท้ายไหมตาท้าย
เราไม่ได้ไปมาแล้ว เราไปมาแล้วเว้ย
เอาไปมาแล้วเหรอ
แต่ไม่เป็นไรไปอีกก็ได้
หรือเพกาวดีกว่า
ไปเกาก็ได้
เฮ้ยจะมั่นใจว่าจะต้องไปได้เป็นนายพรานตาเนี้ย
ว้าวนี่นะเหรอเพกาโอ้โหแล้วดู husky เป็นอะไรอ่ะ
โอ้
ว้าวพี่ล็อก นั่นพี่ล็อกซ่อนแล้วจริงๆเหรอ
นี่เรามาเอาฮาหรือเรามาเอาจริงวะ
นี่เรากำลังย่อกันอยู่เนาะ
เขาไม่เห็นนี่คือเขาต้องไปวัดสายตาจริงๆนะเนี่ยโอ้ยโอ้ยมันมาแล้วมันก็มันมาแล้ว
พี่ล็อกก็ตัวใหญ่มากเลยนะคะพี่ล็อกอย่ามาทางนี้
โอ้ยโอ้ย มัน มันไม่มีใครตัวใหญ่กว่าผมแล้วล่ะครับในแมปนี้ถามจริงมันจะยิงโดนกี่โมงเพื่อนโอ้โหปึ้งโอ้โหโดนทุกดอกโดนทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน อ้าวยังไม่เรายังไม่ล่วงว่ะเรายังไม่ล่วงว่ะนี่เบอร์
อย่าทำม้าลาย husky ขออีกสามสิบกว่าวิเท่านั้นสิ่งกำบังมันจะหมดแมปแล้วโอ๊ยเจ็บอเบลฟ้าม่วง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ดูชม